เอามาพูดถึงประเด็นออกกำลังกายเนี่ยนะที่ทำเนียบรัฐบาล
ค่ะ
ครับ
ก็นายกออกมาออกกำลังกายอีกแล้วนะคะเป็นอาทิตย์ที่
อ่า
3 แล้วนะคะ เกี่ยวกับโครงการการออกกำลังกายนะคะต้องบอกว่า คือทุกคนเนี่ยจะต้องออกกำลังกายวันพุธเวลาบ่าย3 โมงตามนโยบายของรัฐบาลนะคะ ซึ่งข้าราชการทุกหน่วยเนี่ยจะมาออกกำลังกายกันเพื่อลดความเครียด แล้วก็ทำให้ร่างกายแข็งแรง แต่ครั้งนี้หลังจากที่นายกตู่ไปตรวจเยี่ยมที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย คือยังไงรู้ไหมมาถึงเนี่ยไม่เปลี่ยนชุดใส่ชุดผ้าไหมมาออกกำลังกายเลย
ครับ โอ้โห
นั่นไงชุดนั้นเลย
ปกติจะเป็นแบบชุดวอร์มนะวันพุธชุดวอร์มต้องเปลี่ยนชุดวอร์มอันนี้ใส่ชุดนี้เลย
เพราะท่านบอกว่า ไม่อยากให้ทุกคนรอไงเพราะถ้าท่านไปเปลี่ยนชุดก็ต้องทุกคนก็ต้องรออีกนะคะก็ประเดิมด้วยการเต้นแอโรบิกพร้อมกัน20นาที
ครับ ครับ
ท่านนายกก็เต้นออกลีลาไปเนี่ยฮะตามภาพที่เราเห็นนะคะทีเด็ดก็คือลีลาตีแบดมินตันด้วย เดี๋ยวเรามีลีลาให้ดู
นี่แอโรบิก
อ๋อมีแบบ
นี่แอโรบิกแล้วเดี๋ยว
ท่านก็โอเคอยู่น
อันนี้แอโรบิก
มีตีแบดด้วย
ตีแบด
ะ
นี่
อ๋อ อ๋อ
มีติ้งติ้ง
เอาวืดวืดวืดอันนี้วืด
ไม่แซวท่านนะคะนักเรียน
อ๋อเหรอโอเคโอเคท่านมีวืดนิดนึงนะท่านมีวืด
ท่านวืด
เอาวืดอีกแล้ว
อาจจะเป็นที่ชุด
โอ้
น่ารักนะท่านน่ารักมากเลยอ่ะ
ชุดดึงรั้งอะในช่วง ใต้แขนน่ะ
โอ้โห
นั่นไงเป็นที่ชุดจริงๆด้วย
ตอนท่านเล่นเสร็จนี่ท่านคงชงยาหอมกินนะ
ไม่ยังหอมสิท่านแข็งแรงนะ
แข็งแรงเหรอ ต่อมาเลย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 
ไม่หยุดเล่นด้วยอ่ะน่ารักจังเลย
ก็น่ารักดีนะก็ถือว่าเป็นโครงการแบบดีอ่ะ
แล้วท่านก็เก็บลูกเองนะไม่ต้องให้ใครวิ่งเก็บให้
จริงๆก็ทำให้หายเครียดได้จริงๆนะเราดู
ใช
ใช่น่ารัก่ดี
ไปเรายังยิ้มไปเลยอ่ะ
ท่านที่เพิ่งเข้ามาติดตามการรายงานสด การออกกำลังกายครั้งที่ 3 ของพลเอกประยุทธ์ในครั้งนี้อาจจะสงสัยนะคะว่าทำไมครั้งนี้
คือท่านเล่นเยอะนะ วันแรกนี่คือเล่นอะไรนะพี่กีฬาแรกอะ
ท่านนายกรัฐมนตรีถึงไม่ได้แต่งชุดเสื้อผ้า
อะไรแอโรบิกไง
กีฬาแรกที่ท่านเล่นแอโรบิ
กีฬานะคะ
แอโรบิกเต้นแอโรบิก
กใช่ไหมฮะแล้วก็ตีแบด
เพิ่งจะ กลับจาก
ใช่
โอ้โห
แต่ท่านมีทักษะตีแบดอยู่แล้วท่านเคยตีกับน้องเมย์ไง
อ๋อท่าน
นี่
ใช่ไหม
เคยตีแบด
นี่นี่นี่ท่านนี่วอลเล่วอลเล่วอลเล่
นี่วอลเลย์บอลวอลเลย์บอล
ค่ะ
ซึ่งต้องบอกนะครับว่าองค์การอนามัยโลกเนี่ยนะฮะชื่นชมนโยบายของนายกตู่มากเลยนะฮะว่าเป็นนโยบายที่น่าประทับใจเป็นตัวอย่างให้กับรัฐบาลอื่นๆในหลายโลกประเทศเลยนะครับผม
หลายโลกประเทศ
หลายโลก
หลายประเทศทั่วโลกครับผม เวลาผมอ่านข่าวนายกตู่มันจะเก่งนิดนึงกลัวกลัวนิดนึงครับผมและอีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นผู้นำด้านการส่งเสริมการออกกำลังกายระดับโลกด้วยนะครับพี่อ้นพี่ย่าครับ
เออ ค่ะ ใช่คือแต่ล่าสุดมีประเด็นอะไรรู้ไหม
มีอะไร
คะ
มีคนค่ะดราม่าอีกแล้วบอกว่าใช้เวลาราชการเนี้ยมาออกกำลังกาย
ครับ อ่า
นะเพราะว่า ทุกคนเนี่ยเขาให้ทุกวันพุธบ่าย 3ให้มาออกกำลังกายกัน
จ้ะ
อ่า
แล้วมีอยู่ที่หนึ่งคือแบบเหมือนเขียนป้ายอะ
เป็นเรื่องเป็น
ครับ
ว่าเป็นเรื่องเป็นราวว่าจะแบบไม่รับบัตรคิวแล้วไม่
ราว
คือจะไปออกกำลังกายแล้วบ่ายสาม
จ้ะ
อ่า
ซึ่งนายกก็ออกมาบอกนะคะว่าเขาไม่ได้บังคับว่าทุกคนจะต้องออกกำลังกายคือใครที่
ถูก
อ๋อ
ว่างถึงไปออก แต่ใครที่ไม่ว่างต้องทำงานก็ทำงานต่อไป
ใช
ให้รู้หน้าที่ไปถ้าว่างก็มา
่
ใช่
ออกกำลังกาย
ใช่ค่ะ ก็สั่งแต่ละหน่วยงานห้ามติดป้ายประกาศ
ครับ
อย่ามาติดป้ายประกาศแบบนี้ เพราะว่านายกไม่ได้สั่งนะคะ ว่าจะต้องออก
คือไม่ใช่คำสั่งท่านแล้วก็ไปติดป้ายอะไรกันเองเนี่ยมันก็เลยเป็นประเด็นดราม่าไปไงคะ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
ใช่ครับ
คือใครว่างก็มาออกไม่ว่างก็
แล้ว
อืม
ทำงานไป
ใช่พี่
ว่าอย่างนั้นแต่ว่าอยากจะให้
ฮะ
คุณผู้ชมเนี่ยนะคะที่ชมอยู่มาคอมเมนต์กันหน่อยที่ดูในไลฟ์นะคะมาคอมเมนต์หน่อยว่า
ครับ
กีฬาอะไรที่นายกตู่ควรจะออกกำลังกายเป็นกีฬาต่อไป แอโรบิกไปแล้ว
แอโรบิกไปแล้ว
ตีแบดแล้ว
ซุมบ้า
วอลเลย์บอลไปแล้วเต้นซุมบ้าเหรอ
ซุมบ้า
ซุมบ้า
โอ้โหท่านนายก
ในชุดผ้าไหมหรือเปล่าหรือต้องเปลี่ยนชุดด้วย
จะชุดอะไรก็ตาม
เปลี่ยนดีกว่าไหมอะ
แอบชุดนิดนึง
ท่านจะโอ้แต่ถ้าเต้นก็คงจะน่ารักเนาะ
เนอะใช่อ้นจัดสิ
เออ
หรืออ้นจัดหรือ
<laughs> ชวนท่าน
ท่านนายกปีนผ้า
ปีนผ้าเลยโห
โอ้
จะไหวแล้ว
เนาะแบบลีลาเนาะพลิ้วไหวบนผ้า
ถ้าปีนแล้วท่านนายกจะพูดว่าอะไรก่อนจะปีนสมมติให้เดา
ก็คงจะแบบว่าคงโทรเรียกคุณธัญญาไปสอนก่อนอะเอาจริง
โอ้ยครูเล้งดีกว่าไหม
อ๋อคุณเล้งเหรอ
กูเลย
ถอนไม่ดีท่านล่วงมานี่โอ้โหแย่เลยไม่ดีไม่ดี
เราก็ต้อ งคอยติดตามหรือว่าวิ่งดีวิ่ง
เออก็
วิ่งเออวิ่งกับวอดอไง
แต่วิ่ง
กับพี่ตูนทันไหม
เออ
แจ็คมาชวนท่าน
เออนายกตู่ครับถ้าว่างก็มาวิ่งกับพวกผมแล้วกันนะครับ
แจ็คเธอไม่ได้ชวนเพื่อนแฟนฉันจ้ะนี่เชิญท่านนายก
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
พูดให้เป็นทางการนิดนึง
เรียนคณะท่านนายกรัฐมนตรีโอ้ไม่ได้แล้วครับผม
ค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักมาฝากกันนะคะจะได้หายเครียด
ครับ